เปิดเรื่องมาที่แลรี่และทีน่าสองสามีภรรยาที่เพิ่งกลับถึงบ้าน พวกเขาเห็นว่าไฟในบ้านดับ แต่ที่แปลกคือมีกล่องใบหนึ่งวางอยู่กลางห้อง บนกล่องมีการเขียนข้อความไว้ว่าสำหรับสะสม ถึงแม้ว่าทีน่าจะห้ามไม่ให้แลรี่เปิดกล่องก็ตาม เขาก็เปิดมันออกมาอยู่ดี จากนั้นทั้งคู่ถูกโจมตีจากอะไรบางอย่าง ตัดมาที่อากิน อดีตนักโทษที่ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในบ้านของตระกูลเชส ซึ่งตระกูลเชสร่ำรวยจากการทำบริษัทอัญมณี ในบ้านประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกสาวอีกสองคน ไมเคิล วิกตอเรีย แฮนนา ลูกสาวคนเล็ก และจิลลูกสาวคนโต อากินทำงานที่นี่มาได้หลายเดือนแล้ว วันนี้เขาเข้ามาซ่อมประตูที่บ้าน เนื่องจากครอบครัวเชสจะออกไปเที่ยวนอกเมืองด้วยกัน และหลังจากที่ทำงานมาสักระยะทำให้จิลและแฮนนาดูจะไว้ใจและชอบกับการเล่นอากินพอสมควร เมื่อได้รับเงินค่าจ้าง